มันเขียนอะไรเอามาให้พ่อ
เอ้าแม่เอาไว้ใส่ที่เขียนให้แม่
เอาแม่บ่เดียว
โอ้จ๊ะเอ๋เขียนให้
เจ๊เอบอก
โอ้จ๊ะเอ๋บอก
ผู้ใดคือจะเอะ
ผ้าขาวตาผ้าขาวอยู่นี่
โอ้ภูมิเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเอิ้นกัน
อืม
อืม
เพิ่นเอิ้นจ๊ะเอ๋
อู้มือขึ้นมือขึ้นก้อนขึ้นหนึ่งหันลิ้นแข็งเลยล่ะ
โอ
ลิ้น้แข็งเกียบเอาก็ได้ตัวเอาจิ้มแม่ไว้ใส่เขียนไม่ดูลืมแล้วบ่
อืม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ นี่ของหนูจิบตาผ้าขาวมาให้เพิ่น
โอ้
สี่สอง
ตาผาขาวมาให้ศูนย์หกสี่
จ้า
เมื่อใด
เมื่อคืนนี่
โอ้เมื่อ
เอ้า
เจ็ดคำจ้าเพิ่นย่านลืมเลยว่าแม่เอาไว้ให้แน่ว่าสั่น
คืนนี่ โอ้
เพิ่นให้มาโดนแล้วแต่นั้นเอานำเพิ่นบ่เป็น ส่วนมากมีแต่ฝัน
โอ้ติ
กินจุธานี่บ่
กินจุฑา
อืม โอ้เพิ่นให้มาทุกงวดแต่ว่าเฮาบ่รู้จักเอาว่าเป็นติ
โอเค
แม่นจ้ะเพิ่นให้ทุกงวดอยู่
โอ
แต่มันเป็นมันเป็นคล้ายๆว่าเลขผีนะแหมเลขผีบอก
้
โอ้
พี่บอกโหนคนบอกขึ้นไปซะนะ
เออ
เลยซื้อนำบ่เป็นแต่ว่าคัน
เพิ่นซื้อบ่เป็น
คันเรามองปุ๊บแล้วเรา สิเขียนปุ๊บแล้วเราสิลืมไปเบิดเลย
เออ
โอ
แล้วตอน้นี้
เจ้าว่าเพิ่นฝ้าวเร่งให้แม่หั่นแล้ว
เออ อย่าลืมติ
จ้ะ
โอ้อันจังจังไดก็ลูกว่าไม่กันนะว่าน
เป็นจังใดพี่ตาผา
ผีปลาขาว
บ่แม่นตาผาขาวจ๊ะเอ๋
ขาว
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
หน้าผู้ที่เพิ่นตกน้ำตายนี่แหม
โอ
เอา
โอ้หน้าบักอีก
้
โอ้ผู้ตกน้ำ
เอาผู้ตกน้ำตายอยู่เนี่ย
แม่
แม่นจ้ะ
มาหาเราบ่ลูก
มาแต่โดนแล้วตั้งแต่ กินยานอนแล้วมี มีรถมีหยังมานอนบ่รู้สึกตัวเลยอะ
โอ
ลิ้น
แล้
้
แข็งปากแข็งไป
วก็ฝันเห็น
โอ
เลย
เออ
แล้วก็
้
เนาะคือจั่งอยู่ในโรงนำกันนี่ล่ะ
ว่าว่าเป็นลิ้นแข็งเรียนไปเลย
เออ อืม
โอ้เพิ่นชื่อจ๊ะเอ๋
ผู้นั้นล่ะผู้ให้ผู้นั้นล่ะเป็นผู้ให้เลข
โอ้โอ้ผู้นั้นผู้ให้เอง
แม่น
โอ้เพิ่นเขียนให้บ่ฮื้อเฮาอั่น
เพิ่นบอกแม่ให้ซื้อศูนย์หกสี่บัดนี้ติ๊บมันจำได้ติ๊บเลยเขียนว่าศูนย์หกสี่ซื้อไว้ให้ในเด้อแม่เลยว่าจั่ง
เพิ่นความจำความ
โอ
ซี้
จำได้ฝากแม่ซื้อ
้ โอ้ เพิ่นมาบอกศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่แต่เอิ้นเพิ่นเอิ้นจ๊ะเอ๋เพิ่นเอิ้นจ๊ะเอ๋
เออ โอ้จ๊ะเอ๋มาให้
แต่อันจะเอื้นจะเอซื้อเหรียญซื้อเอซื้ออีหลีประมวลผู้ตกน้ำตาย
โอ้
โอ้ผู้ตายอยู่
นะ
ผีจ๊ะเอ๋
นี่ เออ
มาบอกเลข
เออ
เออ เออ บอกมาบอกจักเทื่อละลูก
มาบอกโอ้ตั้งแต่เพิ่นไปมาบอกโดนอยู่
โอ
ดี
แต่แต่ว่าเอาบ่เป็น
้ เอาบ่เป็น
มาบอกทุกงวดเลยแต่เอาบ่เป็น
แม่น
โอ้บาดนี้เพิ่งหู้นะครับเนาะ
โอ
ผู้เพิ่นต้กน้ำตายแขนเปแกล้งไปแกล้งมาลงน้ำต่ำมาหนึ่งเออ
อ่า เออ
ไปออดหลอดผู้น่ะอยู่กลางสระผู้น่ะ
เออ
เออมางมหากันอยู่นี่ว่าซั่นว่า
มากันสี่ทุ่มแล้วได้กันขึ้น
เออ โอ
โอ้จะเห็นล่างเตี้ย
้ อืม เออ
อืมอันก็ยุบฟัน
มา มาผู้ใดตกน้ำตายเพิ่นเพิ่นก็ว่าอยู่เดะเพิ่นว่าอั่น ไว้ตกน้ำตายเด้อว่าซั่นไปว่ากูตายดิ
เออว่า เออ
เออ
ว่าได้ตายน้ำเด้อว่าที
บ่
มันหันใจบอกซื่อ
เออ เออ
โอ
โอ้เพิ่น้มาบอกตลอด
เออ
มาหาน้อง
มา มาแบบมาลอยๆมาฝันๆมาแบบลอยๆให้เฮา
เออ
แบบฝันฝันลอยๆ
เห็นตัวแดงตัวแดงจึ้งครึ่งก็มีในแบบโตแบบจังไดก็มี
โอ้
มือมือมันใกล้สิตายมันก็เว้าเว้าแปลกอยู่เด้
อืม
ผมสิบ่ให้แม่ป้าทุกข์ดอกว่าซั่นเสียคอยให้มีดอกใครพาเบิ่งโหลดว่าซั่น
อืม อ
เออ
มันบื
แต่ให้
ม
อกอยู่
ติบนาทีติบเอาบ่เป็น
โอ
อืม้
แต่กับสันนี่บ่เคยฝันเห็นมัน
กะไอ้กาว่าเสียน
เพราะว่าสันเฮ็ดสังฆทานให้มัน
กาว่าสิมาเข้าร่างไอ้ติบอกเลขยายปะนี้มื้อเช้ามันจำเลขผมได้เข้าอีกแล้วเลขว่าซั่น
นี่
มื้อแรกต้องเป็นมหาเศรษฐีให้ได้เด้อว่าซั่น
อ
โอ้โถ
ให้พรมา
ืม
ให้พร
ให้พรมา
เออ
จ้า
มือแรงต้องเป็นมหาเศรษฐีให้ได้
เป็นมหาเศรษฐีให้ได้
ปัดโทปัดโทผีจะเอมาหาบอกให้เป็นมหาเศรษฐี
อืม เออ
ผู้ตกน้ำตายแล้ววะ
เออ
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 ลืมแน่คันเว้าไปแล้วลืม
เออ ก็บ่ฮู้แล้วเนาะก็นึกว่าเออคือเงียบๆไปบ่มาหาจักเที่ยบ่ซั่นแม่นแม่นแม่นมันมาหาอีหลาติบ
อย่า
อืม
โอ
มาหาผู้นี้
้ เห็นเพิ่นยางยงๆมาบ่ลูก
บ่
ลอย
นี่เห็นตะลอยมาเลย
ลอยลอย ย่างลอยน้ำ
โอ้ยางเอายางอยู่ข้างน้ำมา
ขึ้นมา ย่างลอยน้ำขึ้นมา
ยังลอยน้ำ
โอ้ยางอยู่ข้างน้ำจำจำจำมาเลย
แม่น
โอ้ อืม
อืมอืม
โอ้ว่าได้แท้เป็น ผีจะเอ๋มาบอกเลย
อ่าแต่ว่าแต่ว่าจะเอจะเอ
เอื้นเล่นมือเอื้นเอ
เออว่าจะเอ๋จะเอ๋ไหน
อืม
ว่าได้แท้เป็นผู้นี้ดี
หลาน
โอ้
ผู้หน้าเอื้นเขาหน้า
อืมอืมอืมเออ ปาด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 เจ็ดทีเอ้ย
เอาก็เขียนเอาเด้อเขียน
เอามหาเศรษฐีที่สามตัวนี่เพิ่นว่า
เออ อืม โอ
โอ้้เพิ่นว่าให้
อันนี้ของหนูตีบก็ว่า
เอา
อืม
สันละ
มาเลี้ยงให้ให้เป็นมหาเศรษฐีเพิ่นว่า
เออ
โอ้ขอฉันก็คิดว่ามันสิเขาอยู่หรอกว่ามันของแท้อีหลีเนาะ
อื ม
โอ
ครับ
ฉัน้คิดว่าอยู่แต่ว่าอีพ่อบ่โทรมาสันสันก็บ่ว่าจังไดล่ะวะแต่ว่ามันนั่นมีแนวแปลกๆมาอยู่ล่ะ
เออ เออ เออ
อ่า
โอ้
โอ้ตื่นเช้าขึ้นมาได้ฟ้าวบอกยายเลย
หัวก็บอกนี่
เต้
เออหัวก็คือออกนี่
โอ้ เอาผีจ้าเอพี่น้องเนาะ
อืม
ผีเพิ่นตกน้ำตายไปโดนเติมแล้วละอ่า
บ่ทันถึงปี
พันฮอดปี
เหลืออีกสามเดือนปี
โอ้โธ่
จะตกน้ำตายนี่
อืม
ฉันพอจำได้อยู่
อื
ตัวไหนก็ลูก
ม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แม่น
โอ้โธ่
งาน
อืมสามตัวเลย
สามตัวเลย
เลขสองตัวก็สิซื้อจังไดก็ซื้อหกศูนย์สี่ศูนย์กัน
เออมือแรง
อ่าตัดเอาตัวเนาะ
ตัว
เออ
เออตัดเอาหกศูนย์สี่ศูนย์
เพิ่นบอกมาสามตัวก็เขียนสามตัวแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นว่าได้บอกให้ตัดดิเออบอกครับ
ผู้ใดผู้ใดเอาเป็นผู้ใดเอาเลขเป็นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นก็สิบอกอยู่ดอก
อืม
เออ
บ่เป็นเพิ่นบ่บอก
อืม
เอ้ย
โอ้
พอตื่นขึ้นมาหูจักตั้งแต่ว่าอาบน้ำเย็นเสียเสียอยู่
โอ้
อืม
ตื่นขึ้นมาจากของไปอาบน้ำว่าเย็นเสียเสียอยู่
ยำ
แม่นนะเอล่ะ
โอ้
อาบอาบน้ำเย็นเสียเสียอยู่แม่
ปัดโทปัดโท
อ
มึงพูด
ปัดโท
ืม
โอ
อืมอืม้
ร้านอยู่นี่ล่ะร้านเลนนี่ล่ะอ่า
อืมแต่ว่า แต่ละแต่ละงวดนี่บ่ได้บอกให้ฟังกันบ่ลูก
ว่าจะติวไปบอกให้ฟัง
อืม
มาแมน
พอเลยมือไปมันลืมติ
มันลืม
บ่ให้มาปุ๊บมันก็ลืมไปแล้วก็อยู่ซื่อๆนี่แล้ว
โอ้
ให้มาแล้วบ่จำเอาหั่นนะ
อ่า
เออ
อ่าอ่าอ่า
ให้ดูอยู่
เออ
แล้วตอนนี้ให้มานี่ในยินบัดเขาฝันพอดีก็เลยจับให้แม่ซื้อไว้ให้
อ่าอ่า
โอ
อีแม่ว่าซั่น้ ตาปะขาวสี่องค์เด้ออยู่ก่ออยู่ก่อชี้ก่อนั่นขอเจ้าไปวนนั่นล่ะ
เออเออ เออสารนั่นน่ะสารแดงน่ะ
เออ
โอ้
ตาปะขาว
ตาปลาขาวหันซี่องค์
แม่น
ปัดฟาดตัวอืม อืม
อืม
อืม ผีจะเอขึ้นมาบอกคักๆปั่นเนาะ
อืม
อืมเฮ็ดจังได
คันบ่เว้านี่แปลว่าลืมแม่นหมู่เจ้ามากก็ลืมเลย
โอ
อ่า
้
นี่แต่ข่อยบ่ข่อยถามแล้วมันยังท่วง
เออ
โอ
คันมัน้บ่ว่าให้ข่อยก่อนนี่ข่อยก็ลืมแล้ว
อืมอืม
แต่ว่ามันบ่จำเดี๋ยวนี้
อืมอืม
มื้อแรกนี่ให้เป็นเศรษฐีบัดนี้
ให้คันได้คันได้เลขแล้วจะได้เป็นมหาเศรษฐี กูอันนี้คือสิบ่คือดอกเบิ่งดวงมึงยังบ่คือแต่หันไปทางหลังส่งหมอผีนี่มาแหม
โอ้โธ่
อืม
หลังส่งหมอผี
เนี่ย
เออ ขั้นเป็นร่างทรงร่างหยังนี่คักมันวะ
อืม
เป็นล่าง
แม่น ให้ล่ำ
อ๋อ
เพิ่น
ให้ล่ำล่ำบ่ออก
โอ้
สิไปล่ำไปวิธีหยังก็อย่า
อืม
โอ้
เขาเขาเขาไปรับร่างนี้ไป
อืม
เออ
อืม
อืม เอาเอฟ
อืม
ซี เอ้ยอ่าน้องติ๊บ หลุดปากออกมาบอก
อ่า
ผีจะเอขึ้นมาบอกเลขลอยมาโตแดงจึงคืงครับพี่ครับผม
อืม
ซื้อเอแต่ว่าเวลาขึ้นมาจะเอ
โอ
อ
เออ้
ื
ซื้อ
ม
เอา
เลนซื้อเอ
เออ
อืม
เอาอีลาเอายกให้ได้ลูก
นะพี่น้องเนาะ
อืมเอา
น้องเพิ่นจำได้พอดี
เออเออจำได้พอดีก็ได้ฟ้าวบอกสินี่
ขั้น ขั้นมาซ่าก็นี่ก็คือสิจำ
เอ ย
ลืม
บ่ได้
บ่ได้
เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้เออ
อ่า อ
สมองมือืคันข่อยบ่ท่วงไปแล้ว
ม
เออ
อืม
เอา เอฟ ซี ครับผม
อืม
เม็ดเดียวศูนย์หกสี่
อืม
อ่า
สองตู้ก็จับเอาหกประตูตัวสี่
เออหมุนเอาอยู่หันล้ามันดียังก็มีศูนย์สี่ศูนย์หกคนนั่นละหกสี่คนนั่นละ
อ่า อื
จับหกประตู
ม
เออ เอาแค่นั้นแหละครับ เอฟ ซี ครับผม
อื
เอา
ม
น้องโอ้น้องติ๊บ
น่ะ ผีจะเอะ
ผีจะเอ๋มาให้เห็นโตแดงครึ่งๆครับ
อ่า
เอฟซี
อืม
ครับผม เอา ครับ
เอาสามตัวนี้ให้เป็นมหาเศรษฐีเพิ่นว่า
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ ได้เลขสามตัวนี้มาให้เป็นมหาเศรษฐีเมื่อแรกนี่ละว่าสันว่า
อ่า โอ
ไม่ที่ซื้อก๋วยเตี๋ยวถวายเลยเด้
้
เออ
มันมาก๋วยเตี๋ยวได้บัก
เอาเพ่งปังปังน้ำ
หมอลำซิ่งหมอลำ
ก็หัวไก่เออมัน
กันครับ
พนันกับ
บ่บ่ต้อง
มีส่วน
ที่ขอ
เอาเอา
น้ำ
ให้ร่ำให้
แนวกิน
กันเนาะ
รวยเป็นเศรษฐีมหา
ดีกว่า
พนันกับ
เศรษฐีครับ